หอเอนปิซาศิลปะโรมันเนสก์ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปชมสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคกลางกันนะครับ ไปที่เมืองปิซาแคว้นทอสกานาตอนกลางของประเทศอิตาลี พร้อมกับฝากกดติดตามที่มุมขวาล่างของคลิปด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ขับรถมาตามถนนแล้วเข้าเมืองเห็นป้ายปิซาพอดี จอดรถแล้วเดินผ่านกำแพง เข้าประตูมาก็จะเห็นความยิ่งใหญ่ของมหาวิหาร Pizza dei Miracoli เป็นอาคารขนาดใหญ่ นอกจากนั้นแล้วยังมีอาคารที่สร้างต่อมา ก็คือวิหารศีลจุ่ม หรือวิหารล้างบาป มีชื่อว่าแบปติสทรี ส่วนด้านข้างของวิหารยาวก็คือสุสานแคมโปซองโต สร้างเป็นอาคารหลังสุดท้าย และแน่นอนที่สุดครับ หัวใจสำคัญก็คือหอเอนปิซา มีชื่อว่า Terre pendente di Pisa ซึ่งคำว่าปิซานี้ก็คือปากแม่น้ำ อาคารทั้งหมดเป็นรูปแบบศิลปะโรมันเนสก์ ส่วนคำว่าโรมันเนสก์ก็คือความสวยงามอย่างโรมัน ดังนั้นแล้วศิลปะโรมันเนสก์จึงเอารูปแบบของศิลปะโรมัน ศิลปะไบแซนไทน์และศิลปะคริสเตียนเข้ามาผสมผสาน จัดอยู่ในช่วงของพุทธศตวรรษที่ 10 ถึง 18 ครับ หอเอนปิซาสร้างด้วยหินอ่อน เป็นอาคารหอระฆัง รูปทรงกระบอก ครั้งแรกเริ่มสร้างเมื่อวันที่ 9 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 1716 เริ่มสร้างได้ 3 ชั้น พื้นดินเกิดการยุบตัวลงจึงหยุดสร้าง จากนั้นผ่านมา 99 ปี จึงมีการสร้างต่อขึ้นไปอีก 4 ชั้น แต่ก็ต้องหยุดสร้างอีกครับ ด้วยเกิดสงคราม จนถึงในปีพุทธศักราช 1862 จึงสร้างชั้นที่ 8 ขึ้น เพื่อติดตั้งเป็นหอระฆัง หอเอนปิซาจัดเป็นศิลปะโรมันเนสก์ เป็นผนังที่ทึบตัน นิยมทำประตูและหน้าต่างขนาดเล็กแคบ ภายนอกประดับด้วยซุ้มโค้ง หัวเสา เป็นใบไม้แบบโครินเทียน ใบผักกาด ล้วนเป็นอิทธิพลของศิลปะโรมันที่ทำมาก่อนหน้าแล้ว นอกจากนั้นแล้วที่หน้าบันทางเข้ายังประดับด้วยรูปบุคคล เป็นความนิยมที่ทำขึ้นในระยะแรกของศิลปะโรมันเนสก์ ด้วยความเอียงของหอเอนปิซา จึงเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคกลาง จัดเป็นศิลปะโรมันเนสก์ ดังนั้นแล้วไปอิตาลีครั้งหน้าต้องไปดูกันใหม่อีกสักครั้งหนึ่งครับ